สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับทางช่องสบายสบายสไตส์ฮาร์ทนะครับ วันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญนะครับ บอกได้เลยว่าสวยอึมมากๆนะครับผมก็นี่ครับผม
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจีค่ะ จากช่องอาจี New Car Family ค่ะ วันนี้มาอยู่ห้องของพี่ฮาร์ทนั่นเองค่ะ
ครับผม
และจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมตัวรถกับตัว New Nissan Kicks e-Power รุ่น VL คันสีส้มคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวให้พี่ฮาร์ทแนะนำราคา พร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษกันด้วยค่ะ
ผมบอกได้เลยนะครับว่า Nissan Kicks รุ่นนี้นะครับราคาเร้าใจมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ ตัวที่เราเห็นเป็น VL นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยขาดไม่ได้นะครับ ดาวน์ 25%นะครับ ดอกเบี้ย 1.99 นะครับผม ดอกเบี้ยถูกแถมประกันให้อีกต่างหากนะครับผมก็ เดี๋ยวให้คุณอาจินะครับผมเดี๋ยวได้ดูด้านหน้านะครับว่ามีอะไรสวยมาขนาดนี้นะครับผม
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะเดี๋ยวเรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ
อ่ะครับผม
วันนี้เดี๋ยวอาจิ present ให้เลยกับตัว New Nissan Kicks e-Power ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้เลยสัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะมีตัวครอบอะคริลิก ด้านในจะเป็นตัวสัญลักษณ์ของ Nissan ค่ะ ฟอนต์สีดำนั่นเองเป็นแบบโครเมียมด้วย มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาค่ะ กระจังด้านหน้าสีดำเงาค่ะ สวยสะดุดตาเลย และที่สำคัญมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ โครเมียมค่ะ ที่เป็นเส้นตัดแบบ V motion ค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวรุ่นของ Nissan นั่นเอง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับนี่ค่ะ ทางด้านหน้าค่ะ จะเป็นตัวกันชนด้านหน้า หรือสเกิร์ตด้านหน้าที่เขาเรียกกันค่ะ ว่าทำตกแต่งเพิ่มเติมมาตัวนี้เป็นโครเมียมนั่นเอง ให้ความสวยและเท่ด้วยค่ะ กับชิ้นนี้เลย มาต่อกันที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบโคมใหญ่มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ที่สำคัญยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างอีกด้วยค่ะ มีตัวตัดขอบของตัวไฟมาด้วยเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังไม่หมดค่ะ ยังมาพร้อมกับนี่เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ จัดเต็มให้แบบนี้เลย และเดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านข้างดีกว่าค่ะ หลังจากที่ดูด้านหน้าตัวรถไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มารับชมด้านข้างกันบ้างค่ะ กับล้อด้านข้างคันนี้เลยค่ะ ล้อด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เลยจะเป็นยาง 205/55 R17 ค่ะ ก็จะเป็นล้อลอยสี two-tone ขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมกับดิสเบรกค่ะ เป็นยางของ Continental ด้วยให้มาแบบดีๆ แบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ด้านข้างมีอะไรกันอีกบ้างคะพี่ฮาร์ด
ก็ต่อกับอาจินะครับผมก็นี่ครับไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่กระจกนะครับ เวลาเปิดนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับลดอุบัติเหตุได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ โดดเด่นมากๆนะครับ และเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับคำว่า e-power นะครับ เป็นโลโก้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ใครที่สนใจจองรถกับผมนะครับ ประกันมีให้นะครับ ฟิล์มแถมให้นะครับ คิ้วกันสาดแถมให้นะครับผมพวกนี้ผมแถมจัดเต็มนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อเบอร์โทรข้างล่างนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงมาดูท้ายรถกันดีกว่านะครับผม เรามาดูท้ายรถกันนะครับผม Nissan Kicks ผมบอกเลยออกแบบท้ายรถมานี่ได้สวยงามมากๆนะครับ แรกเลยนะครับ ผมจะมองเห็นได้ชัดเจนคือไฟนะครับ เป็นไฟรูปมุมแมลงนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ เปิด ไฟขึ้นมานี่โดดเด่นมากๆนะครับ ไฟจะเป็น LED นะครับผมนะครับ ด้านบนสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมกล้องนะครับ ตัวนี้กล้องเราสามารถดูจากข้างในนะครับ เดี๋ยวผมพาลงรายละเอียดข้างในตัวรถอีกทีนะครับ แต่กล้องตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเราไม่ชอบหน้าหรือไม่อยากเห็นหน้าคนข้างหลังนะครับ สามารถดู ผ่านกล้องตัวนี้ออกมาข้างนอกได้เลยครับ โดยที่เราไม่เห็นหน้าคนที่นั่งแถวสองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้วยโลโก้ของคำว่า Nissan ตรงนี้นะครับไม่ใช่ไฟนะครับ ผมติดขึ้นมาให้ดูเท่ดูทันสมัยเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟเดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ
ทางด้านนี้เลยค่ะ นี่เลย นอกจากจะมีตัวขุมพลัง e-power มาแล้ว แล้วก็มีฟอนต์คลิกมาแล้วค่ะ กับทางด้านล่างตรงนี้ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดค่ะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ตัวกันชนด้านท้ายหรือที่ ออกแบบมาให้เหมือน diffuser ด้านหลังตรงนี้ค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย ด้านล่างจะมีตัวกันโคลนค่ะนี่การ์ดกันโคลนด้านหลังที่เป็นแผ่นสีดำมีท่อด้านหลังแล้วก็นี่ค่ะ หูเกี่ยวลากจูงกรณีฉุกเฉินนั่นเองค่ะ มีมาให้แบบนี้ด้วย
มาชมภายใน Nissan Kicks นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีในรูปแบบของ multifunction นะครับตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มเสียงได้นะครับ ปรับช่องวิทยุได้นะครับผมและก็สามารถเล่นหน้าจอได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นในรูปแบบของ cruise control นะครับผมควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอก็มาในรูปแบบของ 7 นิ้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับอีกตัวหนึ่งเลยคือผมไม่พูดไม่ได้นะครับ คือกล้องนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับนี่ครับ เราสามารถออกไปข้างนอกที่กล้องที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้ทำให้เห็นคนแถว2นะครับ หรือเราไม่ชอบหน้าแถว2พูดตรงๆนะครับเนาะสามารถผลักออกไปเห็นรถข้างหลังได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าว้าวมากๆนะครับ เนี่ยครับ สามารถผลักออกไปได้ว้าวมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งที่ผมจะแนะนำ Nissan Kicks เนี่ยให้ความแบบ เอาง่ายๆคือ ใส่ใจรายละเอียดลูกค้ามากๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ นี่ครับ มีทั้งสองข้างเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถแต่งหน้าบนรถได้เลยนะครับ บางรุ่นหรือบางยี่ห้อนี้ไม่มีนะครับ แต่ Nissan Kicks มองเล็งเห็นถึงจุดสำคัญจุดนี้นะครับ ว่าที่สำคัญคือเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่บนรถนะครับ แต่งหน้าแต่งอะไรอยู่บนรถนะครับ ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ มาดูระบบเกียร์ดีกว่าครับผม นี่ครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออกมาใหม่นะครับ สังเกตว่าจะเป็นคล้ายๆรูปเมาส์นะครับผม มีคนสงสัยไหมครับว่าเกียร์ P กดยังไง ผมบอกเลยว่าขับไปเกียร์ N เกียร์ R หรือยังไง พอกด P ปึ๊บกลายเป็น P ทันทีนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 3 โหมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับผมยังมีโหมดในเรื่องของ EV นะครับ EV ก็จะเปรียบเสมือนกับขับไฟฟ้า 100% เครื่องจะเงียบมากนะครับ แล้วก็จะมี Auto Hold นะครับ คือ Auto Hold นี่หมายถึงว่าเวลาเราขับไปนะครับผมติดไฟแดงนะครับ เรานะครับไม่ต้องดึงเบรกมือขึ้นเลยนะครับ เราก็ปล่อยเท้าได้เลยนะครับ
อ
แต่เวลาเราเหยียบคันเร่งหรือแตะคันเร่งนะครับ
ืม
ระบบก็จะตัดไป ขับเคลื่อนได้ปกตินะครับ ผมบอกได้เลยตัวนี้คือระบบความปลอดภัยสูงมากๆ Nissan Kicks รุ่นนี้ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่า Nissan Kicks จะมีระบบ กล้องอาราวิวรอบคัน กล้องอาราวิวไม่พอแล้วว่าถอยหลังเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนด้วยไม่ใช่ว่ามีกล้องอย่างเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
มีสัญญาณเตือนด้วย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ Airbag นะครับมีทั้งหมด 6 ลูกนะครับผม และระบบปลอดภัยอย่างเช่นนะครับ ก็คือขับไปนะครับ มีการเตือนการชนนะครับ มีระบบเบรกอัจฉริยะนะครับผม มีระบบกระจายแรงเบรก มี ABS พวกนี้นะครับ เยอะมากๆ ถ้าให้ผมไล่ไปเนี่ยผมบอกเลยว่า เยอะมากไล่ไม่หมดแน่นอนนะครับ
มาต่อกันที่จอกันบ้างค่ะ จอก็ให้มาเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วค่ะ มีตัวกล้อง 360 องศา มีโหมดการใช้งานต่างๆค่ะ ที่สำคัญยังรองรับ Apple CarPlay Android Auto อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้กับระบบปรับอากาศค่ะ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ นี่ทางฝั่งด้านขวา ปรับได้เลย แล้วก็ปรับความแรงพัดลมจากฝั่งด้านซ้ายค่ะ สามารถปิดได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานของช่องลมได้สะดวกสบายเลยค่ะ นี่เลย ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกับพี่ฮาร์ดกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้นะครับผม และผมเสริมเพิ่มนิดนึงครับ ดูไม่ได้เลยครับ ที่ช่องเก็บน้ำนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กินกาแฟอเมซอนหรืออะไรแก้วสูงๆนะครับ ตัวนี้แบบ ที่ตั้งแก้วได้ลึกมากนะครับผมตัวนี้แบบสามารถปรับเป็นแก้วสั้นแก้วยาวได้นะครับนี่ครับ และที่พิงแขนนะครับหรือที่วางแขนนะครับตัวนี้จะเหมาะมากๆนะครับและวางแขนได้สบายมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับยังมาพร้อมที่ชาร์จไฟ
อื ม
12 โวลต์ด้วยนะครับสามารถเสียบ USB หรือ AUX ด้วยได้อีกต่างหาก ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สบายเลย ถ้าใครชอบก็
โอเคไหมครับผมใช่นะครับเนาะ
สอบถามได้เลยค่ะ ขับได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าเขามาพร้อมกับคุ้มพลัง
ถูก
e-power ค่ะ
ใช่ครับผม
และเดี๋ยวอาจิแล้วก็พี่ฮาร์ทจะพาทุกท่านไปรับชมด้านหน้าตัวรถสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมไปเลยครับ
หลังจากที่พาทุกท่านไปรับชมตัวรถและด้านในตัวรถกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอาจิจะให้พี่ฮาร์ทค่ะแนะนำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับโปรโมชั่นนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ดาวที่ 25% นะครับดอกเบี้ย 1.99 ผ่อน 4 ปีเท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าบางคนออกไปแล้วนะครับว่าประกันตัวรถอะไรยังไงนะครับผมบอกเลยหายห่วงนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับรับประกัน 10 ปีนะครับไม่จำกัดอายุการใช้งานหรือว่าเข็มไมล์นั่นเองนะครับผมและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมในเรื่องของประกันตัวรถนะครับอยู่ที่ 5 ปี 150,000 โลนะครับแล้วก็มีประกันอีกอย่างหนึ่งเลยระบบ e-power นะครับประกัน 5 ปีหรือว่า 100,000 กิโลนั่นเองอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่า รถรุ่นนี้นะครับน่าใช้มากๆและใช้ดีมากๆและที่สำคัญประหยัดมากๆในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผมก็ถ้าใครแคปหน้าจอนะครับผม2คนมานะครับแล้วก็ส่งมานะครับผมโปรโมชั่นนี้นะครับผมพิเศษเพิ่มให้น้ำมันอีก500 บาทนะครับผม ผมทวนเรื่องของแถมได้เรื่องของดอกเบี้ยถูกนะครับแถมประกันภัยให้นะครับผมแล้วก็ฟิล์มนะครับคิ้วกันศาสตร์ให้และที่สำคัญนะครับแคปมาก็รับบัตรน้ำมันทันที500 บาทนะครับผมและถ้าใครสนใจนะครับผมก็โทรติดต่อเบอร์โทร 0924165642 นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับทางช่องสบายสบายสไตล์ฮาร์ดด้วยนะครับยังไงผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ